มันเป็นภาวะที่วิกฤตที่ลำบากจริงๆเราก็เลยรวมกันทำอาหารจำนวน 888 กล่องเพื่อมอบให้กับกลุ่มอาสานะครับคนที่ขับรถส่งผู้ป่วยโควิดรวมไปจนถึงคนไร้ญาตินะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนยังมีพลังในการที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วยเหลือกันอย่างที่เราบอกว่าคนไทยนี่แหละเราช่วยกันเองนะครับต้องขอกราบครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปิงโรงเรียนดาวองก็คุณโบ๊ทด้วยนะครับแล้วก็คณะบดีนะครับคณะอาจารย์ของมทรธัญบุรีนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็เฮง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 นะครับขอให้เหตุการณ์วิกฤตโควิด -19 เนี่ยผ่านไปให้ไวที่สุดสู้นะครับสู้ไปด้วยกันนะครับเราทุกคนพร้อมใจสู้ด้วยกันครับผม